สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาแต่งตัวฟรี0 Robux นะคะ มีทั้งหมด 6 ชุด 6 สไตล์ มีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงค่ะ ของที่พี่แป้งมาแต่งใน EP นี้จะเป็นของใหม่ล่าสุดที่พี่แป้งเพิ่งสอนไปเลยน้องๆสามารถย้อนกลับไปดูและเอามาแต่งตามพี่แป้งได้เลยนะคะ แต่งตัวฟรี0 Robux นะคะพี่แป้งทำมาหลาย EP มากๆเลย ลองย้อนกลับไปดูได้เด้อเราไปดูชุดแรกกันเลยดีกว่า และชุดแรกก็จะเป็นชุดผู้ชายค่ะบอกเลยว่ามาในธีมสีฟ้าและสีเงินบอกแล้วว่าน่ารักมากๆ มีความเท่ในตัวด้วย ไปดูกันว่าใส่อะไร และนี่นะคะพี่แป้งใส่น้องเป็ดอาบน้ำนะคะ แล้วก็เสื้อกับกางเกงนะคะ มาจากแบบเดียวกันนะชาร์กใบนั่นเองที่สอนรับนะคะหมวกอัศวินไป หน้าตาฟรีทรงผมฟรีแว่นตาจากกุชชี่ที่มีเกาะหลังนะบอกว่าตอนนี้ยัง bug อยู่ยังไม่สามารถรับได้นะคะ แล้วก็ปีกสีเงินที่เพิ่งสอนไปบอกเลยเท่มากๆพอมาแต่งรวมกันว่าเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเราไปดูชุดผู้หญิงชุดที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยชุดผู้หญิงที่ 2 มาในธีมสีชมพูแดงๆหน่อยบอกเลยว่ามันมีความ rainbow ด้วย น่ารักมากสามารถไปแต่งตามได้นะคะ และนี่เลยนะคะ หมวกจาก map นานะคะ เสื้อผ้าฟรีนะคะ หน้าตาฟรีทรงผมมาจาก map Twice ออร่าจากตัวละครจีนนะคะน้องๆและตุ๊กตาเอเลี่ยนพี่แป้งสอนไปแล้วนะ อย่าลืมนะคะ กระเป๋าจาก map นาสอนไปแล้วรีบไปเอานะ และก็จะเป็นปีกสีทองแดงที่เพิ่งสอนไปค่ะ ชุดที่ 3 จะมาแบบเท่ๆหน่อยสีดำทองเฮ้ยพี่แป้งว่ามันก็เท่อยู่นะ เอาไปแต่งตามได้นะคะ ใครที่มีของแบบพี่แป้งนั่นเอง และนี่นะคะมาจากนี่เลยนะพี่แป้งสอนไปแล้วนะคะ ที่เป็นวอลคิรี่นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ปีกสีทองหน้ากากสีทองนะคะ จากแบ็คอดัมนั่นเอง เอามาแต่งรวมกันเปลี่ยนสีตัวเป็นสีดำด้วยนะ และชุดต่อไปจะเป็นชุดน้องผู้หญิงนะคะ บอกเลยว่ามีความสีทองสีเหลืองแต่ขอผมสีฟ้านิดนึงนะคะ มีตะปุ่มตะป่ำด้วยใครชอบแบบนี้ก็แต่งตามได้เลยนะคะ และนี่เลยค่ะอย่าลืมนะคะ น้องเป็ดอาบน้ำแล้วก็กางเกงดิสโก้หน้าตาฟรีทรงผมมาจาก map Twice ซึ่งหมดเขตไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปีกสีทองกับเสื้อที่หมดเขตไปนะคะ น้องๆคนไหนทันก็เอามาใส่ได้เลยเลยว่าเฮ้ยน่ารักแล้วก็เท่ด้วยนะ แต่งตามกันได้เด้อและนี่เลยนะคะก็จะเป็นราชาแพนเค้กที่อยู่บนหัวของเรา เสื้อฟรีกางเกงฟรีทรงผมฟรีหน้ากากแพนเค้กสอนไปแล้วเรียบร้อยกับปีกสีทองค่ะ และหัวเนี่ยน้องๆสามารถไปทำตามได้นะ จากตัวละครจีนที่พี่แป้งสอนไป แต่มันไม่ขึ้นตรงนี้นะสิเพราะมันบั๊กอยู่เราไปดูชุดสุดท้ายกันเลยค่ะ และชุดสุดท้ายจะเป็นชุดน้องผู้หญิงนะคะ สอนไปหมดทุกชิ้นแล้วเด้อก็ยังใหม่ล่าสุดอยู่นะคะ กับของในชุดนี้ ใครมีก็ไปแต่งตามกันได้เลย และนี่ก็จะเป็นมงกุฎต้นไม้นะคะเสื้อกับกางเกงดิสโก้ที่เพิ่งสอนไปตอนนู้นเลย หน้าตาฟรีทรงผมฟรีแล้วก็พี่ตุ๊กตาหุ่นยนต์นะคะบอกเลยว่าง่ายมากๆ มาจากแบบเดียวกับนี่เลยกับรถไฟเหาะและเสื้อนะคะ บอกเลยว่าหมดเขตไปแล้วใครที่มีก็เอามาใส่ตามพี่แป้งได้เลยค่ะ ว้าวน้องๆชอบชุดไหนมากที่สุดบอกพี่แป้งหน่อยนะ พี่แป้งทำแต่งตัวฟรี0 Robux มาหลายคลิปมากๆเลยน้องๆสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหลักว่าชอบชุดไหนมากที่สุด